ตอนที่ 212 ฉันชื่อจูล่า ลูกสาวของดาลิมา จากชนเผ่าแกะแห่งภูเขาหิมะ เผ่าแกะเป็นเผ่าที่เล็กที่สุดและอ่อนแอที่สุดในบรรดา6เผ่าทางเหนือ และยังเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่แร้นแค้นที่สุด เพื่อเหลืออาหารให้กับครอบครัวที่ไม่มีอะไรจะกินของฉัน เพื่อให้พี่น้องของฉันมีชีวิตรอดต่อไป ฉันสมัครใจขายตัวเองให้เป็นทาสของนิกายศักดิ์สิทธิ์ผิงเทียน มาเป็นลูกศิษย์ของนิกายภายนอก เพราะฉันได้ยินมาว่าในนิกายศักดิ์สิทธิ์ผิงเทียน แม้แต่ลูกศิษย์ที่ต่ำต้อยที่สุด อย่างน้อยสามารถทานอาหารได้3มื้อต่อวัน และแม้กระทั่งมีเนื้อให้กินด้วย ต่อมาอาจเป็นเพราะความสามารถในการต่อสู้บางอย่าง ฉันโดดเด่นในการแข่งขันเล็กๆของนิกายและกลายเป็นศิษย์ภายใน ต่อมาฉันชนะการแข่งขันรายใหญ่ประจำปีและถูกใจผู้อาวุโส และกลายมาเป็นลูกศิษย์สายตรง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันเป็นเวรเป็นกรรมของฉันกับหอแห่งการสะท้อนกลับ จูล่าซึ่งเป็นศิษย์สายตรงได้ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์โดยการใส่ร้ายเพื่อนอย่างร้ายแรง ส่งผลให้เกิดการลงโทษ10 วัน จากการถูกขังเดี่ยวในห้องโถงแห่งการสะท้อน หอสะท้อนถูกสร้างขึ้นบนภูเขาด้านหลังของนิกายศักดิ์สิทธิ์ผิงเทียน ว่ากันว่าได้แปลงร่างมาจากถ้ำที่บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งนิกายผิงเทียนเคยเก็บตัวฝึกจิตใจ ในห้องโถงหลักด้านหลังห้องโถงแห่งการสะท้อน ว่ากันว่าเป็นสถานที่บรรพบุรุษเคยเก็บตัวฝึกจิตใจมาก่อน บนกำแพงหินที่นี่ เศษภาพเมื่อหลายร้อยปีก่อนยังคงหลงเหลืออยู่ ต่อมาฉันได้ยินจากท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวที่แสดงในภาพวาด เมื่อ 400 ปีที่แล้ว บรรพบุรุษได้บรรลุตรัสรู้ในถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ และได้รับการนำทางสู่เส้นทางแห่งความเป็นอมตะ เมื่อลุงของจักรพรรดิถูกประหารชีวิตโดยจักรพรรดิองค์ใหม่ บรรพบุรุษและคนอื่นๆที่ติดตามพระองค์เดินทางไปทางเหนือ พวกเขาสถาปนาอาณาจักรมีหลุนขึ้นในดินแดนชายแดนทางเหนือที่แห้งแล้ง เมื่อมีหลุนก่อตั้งขึ้นโดยมีอาณาจักรที่เฝ้าดูจากด้านล่างและมีคลื่นของสัตว์ร้ายที่มาจากด้านบน ผู้นำของหกเผ่าทางเหนือก็ปรากฏตัวขึ้น ด้วยความเต็มใจที่จะรับใช้ แต่มีเจตนาแอบแฝง แม้ว่าบรรพบุรุษจะสามารถกอบกู้ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอได้ มีหลุนก่อตั้งขึ้นโดยมีสองอาณาจักรที่เฝ้าดูจากด้านล่าง และมีคลื่นสัตว์ร้ายที่มาจากด้านบน ผู้นำของหกเผ่าทางเหนือก็ปรากฏตัวขึ้น ด้วยความเต็มใจที่จะรับใช้ แต่มีเจตนาแอบแฝง แต่ในการทำเช่นนั้น เธอได้กระทำการฆ่าและบาปนับไม่ถ้วน ว่ากันว่าต่อจากนั้นบรรพบุรุษก็มานั่งสงบจิตใจณที่แห่งนี้ ในที่สุดก็ได้ก่อตั้งนิกายศักดิ์สิทธิ์เพ็งเทียนในที่ราบสูงที่เต็มไปด้วยหิมะ นิกายปกป้องเขตแดนทางเหนือของอาณาจักรมีหลุน และปกป้องสัตว์ร้ายแห่งถิ่นทุรกันดารทางเหนือด้วย เธอดูคล้ายกับภาพวาดของบรรพบุรุษในห้องโถงแห่งการสะท้อนเลย ภาพวาดของบรรพบุรุษงั้นหรอ ใช่แล้ว เธอไม่คิดว่าเธอดูคล้ายกันหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถพูดได้อย่างแน่ชัด อะไรกัน เธอไม่เห็นมันหรอ เธอเคยไปห้องโถงแห่งการสะท้อนหรือไม่ เมื่อพูดถึงห้องโถงแห่งการสะท้อน ฉันอยู่ที่นั่นเป็นประจำ ฉันสามารถพูดได้ว่าฉันรู้จักห้องโถงแห่งการสะท้อนดีกว่าศิษย์คนใดในนิกายทั้งหมดเลยละ ฉันไม่ได้อวดดี ฉันไปที่นั่นอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้งโดยเฉลี่ยแล้ว ฉันใช้เวลาอย่างน้อย1 ใน 3ของแต่ละปีในห้องโถงแห่งการสะท้อนด้วยล่ะ ฮ่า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  หืม นั่นเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การพูดงั้นหรอ โห เดี๋ยวก่อน คนที่ดูเหมือนพระบุรุษไปไหนแล้ว ฉันจะไปหาเธอเอง อย่าไปตามเธอ บรรพบุรุษไม่ได้เห็นมา200 ปีแล้ว นอกจากนี้ เธอจะปรากฏตัวในเมืองเล็กๆชายแดนในถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ได้อย่างไร มีผู้คนมากมายที่มีลักษณะคล้ายกันในโลกนี้ บางทีเธออาจจะคิดมากไป จูล่า รีบหน่อยเถอะ ฉันได้ยินมาว่าหัวหน้าทีมหวานฉีมีวิธีที่โหดร้ายมากในการลงโทษคนที่มาสาย ฮึ เมืองเล็กๆชายแดนในถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ ถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ ว่ากันว่าบรรพบุรุษได้ตรัสรู้ในถิ่นทุรกันดารภาคใต้และได้รับการนำไปสู่เส้นทางแห่งความเป็นอมตะ เส้นทางแห่งความเป็นอมตะ ทูตสวรรค์งั้นหรอ <laughs> เดี๋ยว รอสักครู่ ฉันดูเหมือนจะมีทฤษฎีที่เหลือเชื่อ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรจะบอกหรือไม่ เนื่องจากมันเหลือเชื่อมาก บางทีอาจเป็นการดีที่สุดที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ รีบไปประชุมกันเถอะ ชิคฤหาสน์ซ่งลานตะวันออกสลาย เฮ้ โห ผู้อาวุโส และท่านปู่ ท่านซู และทุกๆคน มาที่นี่กันหมดเลยหรอ เฮ้ รอเดี๋ยว คนคนนั้นเป็นใครกัน เจ้า เป็นไปได้ยังไง ฮ่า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 สวัสดี เสี่ยวเวย นี่ฉันเอง เฮ้ ผู้อาวุโสสาม เอ๊ะ นายท่านปิงชวน ใช่ไหม นี่มัน เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ถูกต้องแล้วคุณลุงที่หล่อและห้าวหาญ เหล่าผู้เฒ่าพูดมาสิ อิจฉาฉันหรือเปล่า ไม่เพียงแต่ใบหน้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงร่างกายของเธอด้วย แม้แต่อาการบาดเจ็บภายใน และความเสื่อมถอยของระยะพลังของนายตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ก็ยังฟื้นตัวด้วย เป็นไปได้อย่างไร นายทำสิ่งนี้ได้อย่างไร อย่าพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้เลย เสี่ยวเวย เธอคิดอย่างไรกับทรงผมของฉันในตอนนี้ เอ๊ะ หยุนเซียง นายทำอะไรกับพี่สามกันแน่เนี่ย ฮิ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  ไม่มีอะไรพิเศษท่านก็รู้ เขาเพิ่งกินยาที่ไร้ค่าไปจำนวนหนึ่งน่ะ ยางั้นหรอ หยุดนะ หยุนเซียง ไม่ว่านายจะเป็นรุ่นหลานของตระกูลซ่ง ฉันไม่ยอมให้นายดูถูกตัวเองขนาดนี้ และนายหมายถึงอะไรกินยาที่ไร้ค่า เชื่อฉันเถอะเสี่ยวเหวย หยุนเซียงกำลังพูดเสียหายเกินไป พูดตามตรง ยาพวกนี้ล้วนเป็นสมบัติอันล้ำค่า แม้แต่ในประวัติศาสตร์ของทวีปตะวันออกมานานกว่าพันปี ก็ยังถือว่าเป็นสมบัติที่หายากและล้ำค่ามาก อะไรคือจุดสำคัญของการฟื้นฟู คืนความเยาว์วัยและกลับสู่จุดสูงสุดของฉันเพียงลำพัง นั่นเป็นเหตุผล เสี่ยวเหวย ฉันจึงตั้งใจจะเหลือครึ่งหนึ่งไว้ให้เธอ นาย จริงๆแล้ว นี่ เสี่ยวเหวย เธอคงทราบเจตนาของปิงชวน โปรดอย่าพูดว่าไม่เลย หืม ไปที่ไหนสักแห่งที่มันเงียบสงบกว่านี้กันเถอะ และพูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับยาฟื้นฟูนี้ ดวงดาราวิญญาณ สร้าง นายพลดวงดาราวิญญาณเฉาเหริน แม่ทัพเฉาเหรินงั้นหรอ ฉันไม่เคยเห็นรูปแบบนี้มาก่อนเลย แปลงเป็นฟีนิกซ์ เสี่ยวเหวย ฉันจะเร่งความเร็วแล้วนะ จับแน่นๆล่ะ ปึ้ง พี่สามทำแบบนี้ นายแน่ใจหรือว่าทุกอย่างจะโอเค ผมว่าท่านไม่ควรถามแบบนั้นนะ ทีมมอบรางวัลกำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ แต่พี่สามกลับทำตัวแบบนี้ เฮ้ย ปล่อยเขาไปเถอะ มันควรจะโอเค ตราบใดที่เขามีความสุข ว่าแต่นายเพิ่งซ้อมกับพี่สามหรอ ใครชนะกันล่ะ ใช่ ผมซ้อมกับปู่สามมาเมื่อกี้นี้ เขากดระดับพลังของเขาและปล่อยให้ผมชนะ แต่ผมต้องใช้กำลังทั้งหมดของผมและแทบจะไม่ชนะเลย พี่สามเป็นหนึ่งในผู้ที่มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเทียนตู ในช่วงที่เขาเป็นผู้นำ หยุนเซียง สำหรับนายที่จะชนะอย่างหวุดหวิดในขอบเขตเดียวกัน บ่งชี้ว่าศักยภาพในการเติบโตของนายนั้นดียิ่งขึ้น เอาล่ะ ตาเฒ่าพอแล้ว ท่านได้เห็นผลของยาเม็ดนั้นที่มีต่อคุณปู่สามหรือเปล่า ดังนั้นท่านคิดว่าผมควรจะจัดสักชุดให้ท่านด้วยดีหรือไม่ ไม่ ไม่จำเป็น แค่ถ้ามันปรับปรุงการฝึกฝนของฉันก็ไม่เป็นไร ฉันไม่มีความสนใจที่จะกลับคืนสู่วัยเยาว์หรอก ฉันสนใจ เฮ้ หยุนเซียง นายช่วยเตรียมสักชุดให้ฉันหน่อยได้ไหม แน่นอนไม่มีปัญหา ฉันจะจัดเตรียมสักชุดหลังจากงานนี้ ฉันยังต้องเตรียมชุดสำหรับท่านซูที่เข้าสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย หยุนเซียง แม้ว่าฉันจะไม่สนใจในความงามแบบวัยรุ่นก็ตาม หากนายมียาเพิ่มให้ฉันสักชุด หืม ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ ถนนทางตะวันตกของเมืองหยงอัน ฉันดีใจที่ไม่ได้ทำให้คุณผิดหวังหัวหน้า เราพบที่ตั้งของคนสามคนที่คุณสนใจแล้ว นี่ โห พวกเขาอยู่ที่ไหนกัน ทั้งสามคนนี้พี่น้องของเรากำลังติดตามพวกเขาอยู่ มีเงินสด 50,000 ในการ์ดใบนี้ พาฉันไปที่พวกเขาอยู่ เอ๊ะ 50,000 50,000 เลยเหรอ นั่นมันเยอะมาก ฮึฮึ <laughs> ตราบใดที่นายช่วยฉันค้นหาว่าพวกเขารวมตัวกันอยู่ที่ไหน ฉันจะเพิ่มให้อีก 100,000